ช่องBUGABOO TVถ่ายทอดสด ดูวอลเลย์บอลสด โปรแกรมวอลเลย์บอลวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่องBUGABOO TVถ่ายทอดสด ดูวอลเลย์บอลสด โปรแกรมวอลเลย์บอลวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดินทางใกล้มาถึงบทสรุปในรอบแรกกันแล้วสำหรับวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม เอฟ ไอ วี บี Volleyball Women's Nation League สองพันยี่สิบสาม ที่ตอนนี้ทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์ไม่น้อยเห็นทีจะเป็นทีมชาติเยอรมนีแต่ก็ต้องรอให้แข่งขันครบทุกคู่กว่าจะรู้ว่าใครได้เข้ารอบไฟนอลไปแข่งต่อที่สหรัฐอเมริกาบ้าง ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม นัดล่าสุดมีผลดังต่อไปนี้ เซอร์เบียแพ้สาธารณรัฐโดมินิกัน สองถึงสาม เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม สิบเก้าถึงยี่สิบห้า สิบถึงสิบห้า เกาหลีใต้แพ้จีน หนึ่งถึงสาม เซต สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด สิบห้าถึงยี่สิบห้า อิตาลีชนะโครเอเชีย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด เยอรมนีแพ้สหรัฐอเมริกา หนึ่งถึงสาม เซต ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า สิบสามถึงยี่สิบห้า เนเธอร์แลนด์แพ้แคนาดา สองถึงสาม เซต ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า สิบหกถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เก้าถึงสิบห้า ไทยแพ้ญี่ปุ่น ศูนย์ถึงสาม เซต สิบแปดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า สำหรับวันนี้ วันที่ สอง กรกฎาคม หกสิบหก ยังมีโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ให้ได้ชมกันอีกหลายคู่ ซึ่งทีมในตารางยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบ โดยเฉพาะโควต้าอันดับที่ แปด ของตาราง ที่ยังต้องจับตาว่าใครจะเป็นทีมที่ได้ไปเล่นรอบสุดท้าย โดยโปรแกรม วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม วันนี้โปรแกรมวอลเลย์บอลวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังต่อไปนี้ เซอร์เบียพบบัลแกเรีย เพิ่งแข่งขันเสร็จเซอร์เบียชนะบัลแกเรีย สามถึงสอง เซต ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบหก ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิบห้าถึงสาม โปแลนด์พบเกาหลีใต้เวลา สิบสองนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย โครเอเชียพบตุรกีเวลา สิบสามนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย จีนพบสหรัฐอเมริกาเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย อิตาลีพบญี่ปุ่นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ไทยพบบราซิลเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย ช่องทางดูวอลเลย์บอลสดสำหรับทีมชาติไทยสามารถรับชมได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี บักอาบู ดอท ที วี และเว็บไซต์ ที อาร์ อี อาร์ โอ ขณะที่ทุกคู่ที่ทำการแข่งขันที่ประเทศไทยทาง บักอาบู ดอท ที วี จะถ่ายทอดสดให้ได้ชมทุกแมตช์ มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูวอลเลย์บอลสดน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่าโปแลนด์พบเกาหลีใต้ จีนพบสหรัฐอเมริกา โครเอเชียพบตุรกี โครเอเชียพบตุรกี อิตาลีพบญี่ปุ่น อิตาลีพบญี่ปุ่น ไทยพบบราซิล ไทยพบบราซิล ไทยพบบราซิล